ปตาปนะนรก นรกขุมที่ 7 ในมหานรก 8 ขุม ความหมายของชื่อ ปตาปนะ แปลว่า การเผาอย่างรุนแรงยิ่ง การแผดเผาให้ไม่สิ้น ถ้า ตาปนะนรก เท่ากับ ถูกไฟเผาตลอดเวลา ปตาปนะนรก เท่ากับ ถูกไฟเผาแบบเจาะจง ทำลายลึกถึงแก่น ไม่ใช่แค่ร้อน แต่คือ ไฟที่รู้ว่าต้องเผาตรงไหน ตำแหน่งในจักรวาล เป็นนรกขุมที่ 7 ในมหานรก 8 ขุม อยู่ลึกกว่าตาปนะนรก เป็นชั้นสุดท้ายก่อนอเวจีนรก อยู่ในกามภูมิ เสวยผลกรรมโดยตรง กรรมที่ทำให้ตกปตาปนะนรก ละเอียดมาก ผู้ที่ตกขุมนี้คือผู้ที่ทำบาปหนักที่สุด ในระดับยังไม่ถึงอนันตริยกรรม แต่ใกล้เคียงมาก โดยเฉพาะบาปที่ทำลายทั้งกาย ใจ และศรัทธาผู้อื่น 1. ฆ่าอย่างโหดเหี้ยมขั้นสุด ฆ่าด้วยความทารุณ ฆ่าให้ทรมานยาวนาน ฆ่าโดยไม่มีความจำเป็นใดๆ ฆ่าแล้วไม่รู้สึกผิดเลย ไม่ใช่แค่ฆ่า แต่ละเมิดคุณค่าชีวิต 2. ทำร้ายซ้ำซากจนเป็นสันดาน ใช้ความรุนแรงเป็นชีวิตปกติ ทำร้ายคนอ่อนแอ ไม่เคยหยุดแม้รู้ว่าผิด ไม่มีเมตตาแม้แต่น้อย 3. โทสะ อาฆาตรุนแรงฝังลึก แค้นยาวนาน คิดทำลายผู้อื่นตลอดชีวิต ใจร้อนดุจไฟนรก ไม่เคยปล่อยวาง ใจที่ร้อนเป็นนิสัย จะไปอยู่ในที่ที่ไฟไม่มีวันดับ 4. ทำลายศรัทธา คุณธรรม บ่อนทำลายความดีของผู้อื่น ชักนำคนไปทางชั่วอย่างจงใจ เหยียบย่ำศีลธรรม ทำให้คนหมดศรัทธาในความดี บาปชนิดนี้เผาลึกถึงใจคนอื่น จึงต้องชดใช้ด้วยไฟที่เผาลึกถึงแก่นจิต ลักษณะปตาปนะนรก ละเอียดระดับลึก ภูมิประเทศ ไม่มีพื้น ไม่มีผนัง มีแต่ไฟมหาศาลที่หมุนวน ไฟเป็นชั้นๆ ลึกเข้าไปเรื่อยๆ ไม่มีทิศ ไม่มีทางออก เหมือนตกอยู่ในเตาเผากรรม การลงโทษเฉพาะ ต่างจากตาปนะนรกที่ไฟหลอมรอบ ปตาปนะนรก คือไฟที่เจาะเข้าไป ไฟพุ่ง กระดูก ไขกระดูก หัวใจ จิตสำนึก เผาเฉพาะจุดที่เคยใช้ทำบาปหนัก เผาแล้วไม่ทำลายสติ ให้รู้สึกครบ ไฟรู้ว่าตรงไหนบาปหนักที่สุด วงจรกรรม ไฟเจาะเผาแก่นร่าง ความเจ็บปวดเกินบรรยาย วิญญาณไม่แตก ไม่สลาย ไฟเปลี่ยนตำแหน่ง เผาซ้ำลึกกว่าเดิม ไม่มีการฟื้น เพราะไม่ให้พังหมด ต้องรับรู้จนสุด ทุกข์ทางใจรุนแรงที่สุดก่อนอเวจี รู้สึกว่าตนสมควรแล้ว จำกรรมได้ทุกเม็ด ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีความหวังแม้แต่น้อย ไฟภายนอกบวกไฟในใจเท่ากับหลอมรวมกัน ในตาปณนรกยังอยากหนีไฟ ในปตาปณนรก รู้ว่าไม่มีที่ให้หนี ระยะเวลาการตกนรก ยาวนานเป็นมหากัปหนักกว่าตาปณนรก ใกล้เคียงอเวจีนรก มากกว่าตาปณนรก ใกล้เคียงอเวจีนรก ออกจากขุมนี้ได้เมื่อกรรมเบาบางลงเท่านั้น หลักธรรมที่เกี่ยวข้อง โทสะขั้นราก อกุศลกรรมที่ฝังลึกในจิต ทำลายชีวิต ทำลายคุณธรรม เท่ากับกรรมหนักทวีคูณ บทเรียนจากปตาปณนรก ความโหดที่ทำจนเป็นนิสัยไม่มีวันหายเอง ไฟที่เผาคุณธรรมคนอื่น จะย้อนมาเผาแก่นใจตน เมตตาและการหยุดคือทางเดียวที่ตัดวงจรไฟกรรม ไฟภายนอกยังมีวันดับ แต่ไฟกรรมที่ฝังในใจ จะเผาเราจนกว่าจะสำนึกได้จริง อเวจีนรก นรกขุมที่ 8 ลึกสุด ความหมายของชื่อ อเวจี แปลว่า ไม่มีช่องว่าง ไม่มีการหยุด ไม่มีช่วงพัก หมายถึง ทุกข์ต่อเนื่องไม่ขาดสาย แม้ชั่วขณะเดียว ต่างจากนรกขุมอื่นที่ยังมีตาย ฟื้น อเวจีนรก เท่ากับทุกข์ไหลต่อเนื่องเหมือนสายน้ำ ตำแหน่งในจักรวาล เป็นนรกขุมที่ 8 ในมหานรก อยู่ลึกที่สุดในกามภูมิ เป็นก้นจักรวาลแห่งผลกรรม ไม่มีนรกใดต่ำกว่านี้ กรรมที่ทำให้ตกอเวจีนรก อนันตริยกรรม 5 บาปหนักที่สุด ผู้ที่จะตกอเวจีนรกได้ต้องกระทำบาปที่เรียกว่า อนันตริยกรรม คือ กรรมที่ตัดโอกาสกุศลโดยสิ้นเชิง 1. ฆ่าบิดา ฆ่าผู้ให้กำเนิด ฆ่าผู้มีพระคุณสูงสุด เป็นกรรมที่ตัดรากเมตตา 2. ฆ่ามารดา หนักเทียบเท่าการฆ่าบิดา ถือเป็นการทำลายคุณธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์ 3. ฆ่าพระอรหันต์ ฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยสมบูรณ์ เป็นการทำลายผู้พ้นกิเลส 4. ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต แม้ไม่ถึงขั้นฆ่า แต่เจตนาทำร้ายพระพุทธองค์ 5. ทำสังฆเภท ทำให้พระสงฆ์แตกแยก ทำลายพระศาสนา ทำลายที่พึ่งทางใจของมหาชน กรรมทั้งห้านี้ให้ผลทันทีเมื่อตายตกอเวจีนรกแน่นอน ลักษณะอเวจีนรก ลึกสุด ภูมิประเทศ เป็นลูกไฟมหึมา พื้น ผนัง เพดาน เท่ากับไฟทั้งหมด ไม่มีทิศ ไม่มีทางออก ไม่มีความมืด ไม่มีแสงอื่นนอกจากไฟ ไฟร้อนยิ่งกว่าไฟใดในนรกทั้งหมด การลงโทษไม่มีช่วงพัก ร่างวิญญาณถูกไฟเผาตลอดเวลา ไฟ เผาผิว เนื้อ กระดูก ไขกระดูก จิตสำนึก เผาแล้วไม่แตก เผาแล้วไม่ดับ เผาแล้วไม่ตาย ไม่มีฟื้น เพราะไม่ให้ดับ ไม่มีพัก เพราะไม่มีช่องว่าง สภาพทุกข์ ทุกข์ไหลต่อเนื่อง ไม่มีจังหวะเบา ไม่มีจังหวะหนักเบา คือทุกข์ระดับสูงสุดคงที่ ทุกข์นิ่ง แต่ไม่ลด ทุกข์ทางใจ ลึกที่สุด รู้ชัดว่าหมดสิทธิ์แก้ตัว ไม่มีความหวังใดๆ จำกรรมได้ครบถ้วน ไม่สามารถสวดมนต์ อธิษฐาน หรือขอขมา รู้ว่าต้องอยู่จนกรรมหมดเท่านั้น ไม่ใช่แค่เจ็บ แต่คือรู้ว่าหนีไม่ได้ตลอดกาล ระยะเวลาการตกอเวจีนรก ยาวนานเป็นอสงไขยกัป ยาวนานที่สุดในวัฏสงสาร ไม่มีการลดโทษ ไม่มีการย้ายขุม ออกจากอเวจีได้เมื่อผลอนันตริยกรรมสิ้นสุดเท่านั้น หลักธรรมสำคัญ เจตนาเป็นกรรม กรรมที่ตัดกุศลเท่ากับให้ผลต่อเนื่อง อเวจีเท่ากับผลของการทำลายรากคุณธรรม บทเรียนจากอเวจีนรก คุณธรรมขั้นพื้นฐาน คือกตัญญู เมตตา ศรัทธา คือเกราะชีวิต บางอย่างไม่ควรแม้แต่คิด การปกป้องพระศาสนาหมายถึงปกป้องตนเอง นรกขุมอื่นยังมีช่องว่างของเวลา แต่อเวจีนรกไม่มีช่องว่างให้แม้แต่ความหวัง